สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้เราอยู่กับเยาวชนวัดพนัสนิคมนะครับที่ได้มาร่วมทัวร์แสวงบุญนะครับก้าวไปด้วยกันบนสนามเจ้าพระยานะครับความเชื่อที่รวมเราเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับผมตอนนี้เราก็ผ่านมาถึงวัดที่
วัดที่สี่
4เป็นวัดอะไรครับ
วัดชื่อวัด วัดกะลาวานะครับ
วัดการวาก่อนที่เราจะไปถามความรู้สึกของบรรดาน้องเยาวชนอย่างทั้งสองคนแนะนำตัวกันว่าชื่ออะไรมาจากไหนครับผม
สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวออนกัญญาฝนเรืองนะคะมาจากเยาวชนวัดพนัสนิคมค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสิทธินันท์โคสอนมาจากเยาวชนวัดพนัสนิคมครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับเรียกสามารถเรียกง่ายๆชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเล่นผมชื่อคิวครับพี่คิวก็ได้ครับ
ชื่อคิวน้องคิวนะครับ
ชื่อเตยค่ะเรียกน้องเตย
น้องเตย นะครับ นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่มาแสวงบุญ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นครั้งแรกของหนูเลยนะที่อยู่มาก็คือได้ข่าวจาก เลขาวัดว่าจะมากับพ่อนุพันธ์
ครับผม
ก็เลยสนใจรู้สึกว่าเอ้ยมันมาหลายวัดด้วยได้มาล่องเรือได้มาสวดภาวนาแต่ละวัดด้วยแล้วก็ได้รู้ประวัติความเป็นมาของแต่ละวัดด้วย
อ่า ครับ ใครเป็นคนเล่าประวัติให้เราฟังเนี่ยเวลา
คุณพ่อเจ้าอาวาสท่าน ของแต่ละวัดนั้นอ่ะใช่
ของแต่ละวัดโอ้ดีมากเลยครับน้องเตยครับน้องคิวเป็นไงบ้างครับมานี่ครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งนี้ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย
ก็ เป็นการมาที่สนุกดีครับ
สนุกเลย
ได้เหมือนกับเรามาใช้ชีวิตมาเที่ยว
มาเที่ยว
ไปด้วยแสวงบุญไปด้วย ได้บุญด้วยสนุก
สนุก ได้เดินได้โอ้โห
ได้เดิน ได้ช่วยกันนู่นนี่นั่นครับ
ครับ
ใช่ดูแลกันไป
ผมว่า เป็นการดูแลที่ดีมากเลยครับ
ครับรู้สึกยังไงมาแสวงบุญครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ผมรู้สึกว่า ค่อน มันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
อบอุ่น
อบอุ่นเออใช่
ได้สวดภาวนา
อบอุ่น ได้
ได้เขาเรียกอะไรอ่ะได้ความรู้เพิ่มด้วยอ่ะ
ได้ความรู้เพิ่มในการจากที่เขาเล่าประวัติของแต่ละ
ใช่
อือฮึ
วัด
อืม
พ่อเจ้าอาวาสเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับแล้วก็มีแบบ
ใช่
การภาวนาอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มก้อนให้เรา
ครับผม
ใช่
อยู่ด้วยกันเป็นแผ่นฝึกที่แน่นขึ้นครับ
เป็นปึกแผ่นครับผมดี
ครับผม
เออ
มากเลยครับน้องน้องเตยรู้สึกยังไงครับ
เอาอย่างแรกนะสนุก
อย่างแรกเลยสนุก
สนุกแล้วก็เหมือนรู้สึกว่าเป็นเด็กสุดได้ดูแลคนแก่ในการขึ้น
ผู้สูงอายุอ๋อ
เออผู้สูงอายุไง
ครับผม
ได้ขึ้นเรือลงเรือ
อ่าอ่า
แล้วตอนที่สวดภาวนาเขาก็เป็นคนนำเราก็ได้รู้ว่าเอ้ยในการสวดภาวนามันรู้สึกแบบไหนในใจรู้สึกแบบว่าเอ้ยอบอุ่นมากแบบมันแบบว่า
อ่าฮะ อือฮึ ครับ
เราไม่เคยเจออ่ะเพราะอันนี้ครั้งแรกด้วยแล้วมันเป็นคนละ
อ่าเพราะมีข้อ
feel ของวัดเราในการที่สวดภาวนา
อืม
พอเราไปวัดเนี้ยปุ๊บ เราก็จะสวดภาวนามันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่ง
มีข้อตั้งใจในการภาวนาแต่ละวัดแต่ละวัด
ใช่ใช่ได้ขอพรจากพระว่าวัดนี้เขา
อ่า
เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาแบบว่า เช่น วัดสามแสนอะ
เพราะ
สามเสน
นักบุญฟรังซิสเซเวียร์สามเสน
ใช่ เขาก็เหมือนอ่ะเราขอแม่พระอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ก็คือขอวัดที่แบบมีองค์อุปถัมภ์ของวัดวัดนั้นๆเนาะ
ถูกใช่ค่ะ
แล้วก็ขอพร นะครับ
อืม
และมีข้อตั้งใจอะไรไหมครับหลังจากที่แสวงบุญมาเนี่ยมีข้อตั้งใจอะไรดีสำหรับตัวเองในการใช้ชีวิต อนาคตข้างหน้าไหมครับ
อย่างแรกตั้งใจสวดภาวนาก่อนให้กับตัวเองขอพรพระเพื่อความตั้งใจของตัวเองอ่ะมันเขาเรียกอะไรความสำเร็จอ่ะมันก็ต้องอยู่กับที่เราจะ
ครับ อือฮึ
สวดก่อน เราตั้งใจเราขอพระให้พระช่วยเราอืม
อือฮึ ครับผม น้องคิวน้องคิว
ผมคิดว่าเราก็ต้องมีแบบว่าเขาเรียกว่าเราก็มีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจหรือว่าที่เรา
อ่า
ทำเราสามารถ เชื่อถือและเชื่อมั่นในอนาคตได้แล้วก็ภาวนาตามนั้นครับ
ครับ ก็คือ
ขอบคุณครับ
เรามีข้อตั้งใจเชื่อแล้วก็ภาวนานะครับ อยากฝากอะไรให้กับบรรดาผู้ชมที่กำลังรับชมถ่ายทอดสดครั้งนี้นะครับที่จะเป็นเหมือนกับว่าเราก็เป็นตัวอย่างเนาะในการที่เราเป็นคริสตชนเรามาแสวงบุญเนาะ หรืออยากจะพูดเชื้อเชิญแบบว่า คนไหนที่มีเวลาว่างอยู่บ้านเนี่ยสามารถไป แสวงบุญตามวัดได้อะไรเงี้ยอยากพูดอะไรกับพวกเขาไหมครับอยากบอกอะไรไหมครับ
อย่างแรกก็คือถ้าเกิดเราไม่อยากอยู่บ้านเนาะเราอยากไปแสวงบุญที่อื่นอย่างเงี้ยไปได้เหมือนกันแต่ถ้าคนไม่สะดวกอ่ะเหมือนกันเราสวดภาวนาอยู่กับพระที่บ้านก็ได้เป็นเวลาเย็นหรือเข้าร่วมมิสซาตอนเย็นอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับผม
มันก็ได้เหมือนกันครับ
อืม
อืม
สำหรับผมนะครับก็เป็นโอกาสดีในการถ้ามาแสวงบุญเพราะว่าเนื่องจากวันแม่เราก็มา
อืม
ขอพรให้แม่ขอพรให้สุขภาพคนอื่นร่างกายแข็งแรงก็
ครับ
มีคำพูดเพียงเท่านี้ครับ
วันนี้แม่มาไหม
วันนี้แม่ไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มานะอ๋อโอเค
แม่ทำงานครับ
นี่มากับใครเนี่ยมาเองเลยไหมหรือใครช่วย
อ๋อมากับ ป้าครับ
มากับป้าเนาะ
ป้าพามาครับ
ดีมากเลย โอเคขอขอบคุณน้องทั้งสองน้องเตยกับน้องคิวนะครับขอบเจ้าอวยพรน้องแล้วก็บรรดา
ครับผมครับ
สำรวจที่มาร่วมแสวงบุญในครั้งนี้ด้วยครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ